สี่สิบห้า ปีสายการบินบางกอกแอร์เวย์ส
สินเชื่อสำหรับผู้ประกอบการอนุมัติง่ายยืดหยุ่นสูงโดยกรุงไทยธุรกิจลีสซิ่ง ศูนย์ สอง สอง เก้า เก้า สาม แปด แปด แปด
TMA ร่วมกับสภาพัฒน์และสภาหอการค้าไทย ได้ดำเนินโครงการ Thailand Competitiveness Enhancement Program อย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมา เพื่อมุ่งผลักดันขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนา และยกระดับการแข่งขันของประเทศ โดย TMA ยังเป็น partner กับ ไอ เอ็ม ดี จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งสำรวจความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยกว่า สิบหก ปีที่ผ่านมา โดยปีนี้ TMA ได้เล็งเห็นความสำคัญถึงปัจจัยพื้นฐาน โดยมุ่งเน้นประเด็นที่มีผลในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม
เราต้องการที่จะระดมเรียกว่าระดมพลังนะคะทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ร่วมกันในการที่จะวางแผนเพื่อที่จะได้มีความสามารถ ทัดเทียมกับประเทศอื่นๆนะคะที่เขามีขีดความสามารถสูงกว่าเราในขณะนี้เนี่ยนะคะ